ไปไหนไม่เจอนานเดี๋ยวพาไปกินข้าวร้านคู่กัน
อ๋อคุณเบย์จะพาไปผมไป ชาบู
ชื่อ
ชาบูแถวแม่กลอง
เป็นร้าน ต้นตำรับของแรกๆเจ้าแรกๆในนี้
อ๋อ
เป็น seafood นะ
seafood ชาบู seafood เดี๋ยวเราไปรีวิว seafood ให้ดูอีกตามไปครับไป โอ้โห
ถามหน่อยดีกว่าว่ายังไงวะมึงมาทำแบบคุยกันหน่อยคุยอะไรเนี่ย กูอยากรู้เนี่ยว่ามึงมาทำทำไมวะ
ช่องกูเหรอได้ยังไงก็คือเก็บความทรงจำไว้แล้วแหละตอนแรกอ่ะ แต่ในความทรงจำของเรามันไม่ได้มีเรื่องเดียวที่เราต้องจำใช่
เสร็จนะ
พอเวลาผ่านไปเนี่ย1 นาทีเนี่ย1 ชั่วโมงเลยมาแล้วเนี่ยแม่งก็กลายเป็นอดีตไปแล้ว
โอ้ยแม่งคมเหมือนที่สิทธิ์มึงเลยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ทีสิทธิ์เลยนั่งลองตัดต่อได้โดยมันก็สนุกเราชอบทำแล้วไง
อ๋อมึง
ก็เลยมี ช่องแหละลองทำช่องแล้วก็มีลูกของลูกอีกช่องลูกก็
กูดูอยู่ไอ้ลูกมึงไอ้นักเต้นอ่ะนะ
ทำว่ามัน
กูเห็นเต้นไม่หยุดเลยไม่เมื่อยขาวะ
มันคลิปไอ้เหี้ย
กูเห็นแม่งเต้นวนไปวนมาวนไปวนมาไม่เมื่อยขา
อันนี้มันคลิปเรียวไอ้เหี้ย
ต้องเอาผักใส่หมดเลย ผักใส่หมดเลย
ครับผมตอนนี้ก็กินอาหารเต็มเลี้ยงแล้วหลังจากไปทำงาน ที่บ้าน
เฮ้ยไม่ได้บอกว่าเลี้ยงเลยห่า
เอา คุณเต็ม จัดให้นะครับที่ร้านจินดา seafood
จินดาริเวอร์ไซด์ครับ
จินดาริเวอร์ไซด์
แต่ก่อนชื่อจินดา seafood
ใช่ใช่
เป็นร้านเก่าแก่ของที่นี่ร้านเก่าแก่
อ๋อเมื่อก่อนชื่อจินดา seafood เดี๋ยวเรามาลอง
รุ่นพ่อรุ่นแม่เขานี่มันรุ่นลูกแล้ว
เมนู ที่เรามาลองก็อันนี้ก็คือ
ชาบูครับอันนี้เป็นเมนูใหม่ที่จะ ทำกันปีนี้ครับ
มีอะไรบ้างครับ
ก็จะเป็น ชาบูก็จะเป็นเน้นหมูครับของที่ร้านเราจะเป็นหมูจะมีสันนอกมีสันคอแล้วก็มีสามชั้นครับแล้วก็มีพวกเครื่องในอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีพวกลูกชิ้นมีพวกหมูพันสาหร่าย เส้นหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วถามจริงเลยนะถามจริงเลยว่าสูตรน้ำชาบูเนี่ยเอามาจากแมคโครใช่ไหม
นะ ไม่ใช่ก็สูตรนี้คิดกันเอง ไม่
สูตรแมคโครอ่ะ
สูตรคิดกันเองน้องชายเป็นคนคิดน้องชายผสม
อ๋อผมทำเล่นชอบทำมันชอบทำน้องมัน
ใช่
มันไม่ค่อยสู้ดิ
<laughs>
อร่อยอร่อยลองชิม
เดี๋ยว
อร่อยลองชิมดูลองชิมดู
ลองชิมนะครับเดี๋ยวเราชิม
ได้ครับ
ให้ได้เพื่อฝากดูเพื่อใครมาเที่ยวที่นะแม่กลองสมุทรสาครอะไรเงี้ยแล้วก็ลองดูลอง
เชิญเลยครับ สมุทรสงครามแม่กลอง
search ดูได้ให้เขาขึ้นไอ้นี่ไว้ให้หน่อยขึ้นให้เขาหน่อยอะไรวะ
ได้ชื่อร้านชื่อเพจ Facebook
ขึ้นให้หน่อยพวกกัน
ได้อยู่แล้วเดี๋ยวดูติดตามที่คอมเมนต์ข้างล่างก็ได้
ข้างบนก็มีนะข้างบนก็มีวิวชั้นสอง
เดี๋ยว
มีสองชั้นใช่
ด้วยนะ
พาขึ้นไปชมวิวชั้นสองตอนนี้มีลูกค้า
ไหมร้านนี้มีสองชั้น มีสองชั้นนะครับท่านผู้ชม
ความสุขของมนุษย์ อีกเรื่องหนึ่งนั้นก็คือเรื่องของการกิน ท่านผู้ชมว่าจริงไหมครับ การที่เราได้ชิมได้กินอะไรอร่อยๆถูกใจ มันก็มีความรู้สึกฟิน อร่อยจนหยุดไม่ได้เลยล่ะครับท่านผู้ชม อร่อยจริงๆครับร้านนี้
ครับโอ้โห นี่เริ่มมาอีกชุดหนึ่งแล้วนะครับ
นี่พี่ขอนิดนึงหน่อยสิ
น้ำซุปก็จะเป็นน้ำดำนะครับ
อร่อยปะ
น้ำจิ้มก็จะออกแนวแบบ สุกี้นิดๆนะ
ชิมดู อร่อย
อร่อย
เอาได้ ต้องมาต้องมา
มาลองดูติดแม่น้ำครับข้างหลังผมเป็นแม่น้ำแม่กลอง
มากินแล้วมากินแล้ววิ่งเลย
อ๋อวิ่งใส่
<laughs> วิ่งหนีกินฟรีไว้
โอเค ครับผมตอนนี้ผม ได้จัดการเรียบร้อยไปแล้วก็อิ่มแล้วเราจะมาพูดให้ฟังในชุดเซตเมื่อกี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมเขาอยากจะรู้ว่าชุดเมื่อกี้ที่ผมทานไปเป็นชุดอะไรบ้าง
เมื่อกี้เป็นชุดหมูใหญ่นะครับของที่ร้านเราจะมีหมูใหญ่กับหมูเล็กก็ในชุดหมูใหญ่เนี่ยเราจะมี หมูมาให้ที่เป็นหมูสไลด์นะครับก็จะมีหมูสันคอแล้วก็สันนอกแล้วก็หมูสไลด์นะครับมาให้อย่างละแถวเนาะแล้วก็มีหมูที่ใส่ในถาดแยกมาแต่อยู่ในเซตนะครับก็จะเป็นหมูนุ่มแล้วก็ในถาดจะมีหมูหมักมีตับแล้วก็มี
ครับผม
ใช่
ไส้ครับ ครับผม
ก็คือสองชุดใหญ่ใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ครับอันนี้คือชุดใหญ่
ชุดใหญ่ ชุดนี้ราคา
299 บาทครับผม
299 บาทถ้าเกิดมาแล้วบอกว่าดูจากคลิปผม
มีส่วนลดพิเศษให้ครับ
คุย บอกว่า คลิปคุยกันหน่อยกับคุณเปรมเนี่ย
ครับ
บอกว่าจะลดให้เท่าไหร่
10%ครับ
โอ้ย ช่องกูมี
10% เลยครับ
รถด้วยอ่ะแกท่านผู้ชมเห็นไหมช่องผมมาแล้วเขากำลังมา
กูบังคับเขาไอ้เหี้ย
ไม่ได้บังคับครับไม่ได้บังคับ
ที่ร้านจินดา
ริเวอร์ไซด์ครับผม
ริเวอร์ไซด์
บรรยากาศแม่น้ำ
ตั้งอยู่ตรงริมแม่น้ำแม่กลองตรงสะพาน
ใช่ครับ เราจะอยู่ใต้สะพานข้ามแม่น้ำแม่กลองครับเส้นพระราม2 เลย
ข้าม อยู่ฝั่งขาเข้า
อยู่ใช่ครับอยู่ฝั่งขาเข้าครับก็
กรุงเทพ
ถ้านับจริงๆก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกรุงเทพเนาะเพราะว่าวิ่งมาจากกรุงเทพแล้วก็ข้ามมาก่อนครับผม
มีสองชั้น
ครับชั้น2แต่ชั้น2เราจะมีโต๊ะอยู่ประมาณ5โต๊ะครับจะไม่ใหญ่มากแต่ว่า
โอเค แต่ชั้นสองน่าจะวิวดีกว่า
วิวดีครับเดี๋ยวพาขึ้นไปดูได้
เพราะว่าตรงนี้ มีมาข้างบนก็จะเป็นยังไงมีวิวมองอยู่ข้างบน
จะเป็นวิวแม่น้ำครับจะเป็นวิวแม่น้ำจริงๆตอนนี้ข้างบนเนี่ยเพิ่งเปิดได้สักประมาณ2
เห็น แม่น้ำ
สัปดาห์ครับคือยัง
โอเค
เราเพิ่งเตรียมความพร้อมครับกำลังจะตกแต่งเดี๋ยวจะตกแต่งเพิ่มข้างหลังแต่ว่าเรื่องไฟเรื่องอะไรทำเสร็จแล้ว
อ่า โอเค
ครับผม
โอเคสำหรับวันนี้ คลิปนี้คุยกันหน่อยของผมกับคุณเปรม เริ่มทักทำเพื่อนผมนะครับที่ไปดูงานมาที่ต้นๆก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกคนที่ ได้ชมมาถึงตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ติดตามต่อไปว่าผมจะไปคุยกับใครต่อ โอเคครับขอขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับบาย
ร้านนี้ไม่ได้มีแค่ชาบูอย่างเดียวนะครับ อาหารทะเลเมนูต่างๆ มีให้ท่าน เลือกกินกันอีกเพียบเลยนะครับ บรรยากาศของร้านนั้นก็บอกเลยว่าเยี่ยมยอดเลยครับ อากาศถ่ายเทดีมากเลยครับ การบริการของทางร้านนั้นก็เป็นกันเองนะครับ ลืมนะครับ บอกว่ามาจากช่องผม รับไปเลยครับ 10% ส่วนลด วาจาใดที่ไม่สุภาพต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ
วันนี้อาจจะมีความบังเอิญนะได้ถ่าย footage สวยๆพอดีมีลูกค้าสั่งอาหาร
โอ้ยเหี้ยกู save ไปหมดแหละไอ้เหี้ยไม่มีเรื่องจริงหรอกกู
โอ้ย มึงจะบอกว่ามึงมีคนสั่งไว้
กูเป็นคน
สั่งไว้เซตไว้ให้กูถ่ายมีให้กูถ่าย
เดินเรื่องไว้ตั้งแต่เช้าอ่ะเรื่องนี้ ไม่มีเรื่องบังเอิญหรอก ละครไม่ยังเซ็ตเลยเหี้ย
เซตของกูเลียวจริงๆ confirm ได้เลย เลียวเปล่า
เซ็ตมะ
เลียวจริงพี่ ทั้งนั้นเลียวจริงพี่เลียวจริงพี่เลียวจริงพี่
น้องเขามีความสามารถ ก็ทำงานกับคุณเปรม น้องชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมเต้ยครับพี่
ได้ครับพี่ ครับ ครับนี่ครับ บุดีพระนครของลูกพี่
หัวหน้าเปรมครับ กลับเดินทางกลับดีกว่านะ
เหล่านี้เราสองคนไม่ได้ขับนะครับเราไม่ได้ขับ โอเคนานๆเจอเพื่อนทีนะคิดถึงมันบอกฝากบอกไปฝากอะไรถึงพี่เป็ดนะครับ
ปล่อยเป็ดเดี๋ยวกูเจอนะ
ทำไมครับ
เดี๋ยวรู้จัก
เจอ ตอนนี้ไม่รู้จักก็ยังไม่ได้เจอเย้ยปามปามไปแล้วครับบ๊ายบาย